ตำนานสยอง วัดแร้งอยุธยา เรื่องเล่าผีอิงประวัติศาสตร์ เรื่องราวลี้ลับที่เชื่อมโยงระหว่างประวัติศาสตร์และความสยองขวัญในวัดร้างที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นสถานที่แห่งโศกนาฏกรรม ความล่มสลายและคำสาปที่ยังคงอยู่ วัดแร้งที่เคยรุ่งเรืองในยุคกรุงศรีอยุธยา กลับกลายเป็นสถานที่รกร้าง หลังเหตุการณ์การประหารชีวิตของขุนวรวงศาธิราช และแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ซึ่งถูกปล่อยให้แร้งรุมกินซากศพ ความโหดร้ายนี้สร้างคำสาปที่ไม่มีวันลบเลือน ผู้คนที่กล้าก้าวเท้าเข้าสู่พื้นที่วัดร้างต่างเล่าขานว่า ได้ยินเสียงกระซิบที่เหมือนมาจากวิญญาณผู้หญิงที่ร้องไห้ หรือขอความช่วยเหลือ วัดแร้งไม่ใช่แค่สถานที่ในประวัติศาสตร์ แต่มันคือบันทึกของคำสาป ความแค้น และความโศกเศร้าที่ไม่เคยจางหาย แล้วคุณจะไม่กล้ามองวัดร้างธรรมดาแบบเดิมอีกต่อไป พบกับช่องนกฮูกเล่าเรื่อง เรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งที่อิงประวัติศาสตร์ และแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ในประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของกรุงศรีอยุธยา วัดแร้งถูกจารึกไว้ในฐานะหนึ่งในสถานที่ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความเศร้าและคำสาป ในยุคที่อยุธยายังรุ่งเรือง วัดแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และการเสียชีวิตอันน่าสลดใจของขุนวรวงศาธิราช และแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ วัดแร้งก็เปลี่ยนจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ กลายเป็นแหล่งรวมพลังงานลึกลับ และเรื่องเล่าอันน่าสะพรึง ในยุคปัจจุบัน วัดแร้งกลายเป็นสถานที่รกร้าง ไร้ผู้คนมาเยี่ยมเยือน เว้นแต่กลุ่มนักสำรวจที่กล้าเข้ามาเผชิญหน้า กับเรื่องราวลึกลับที่แผ่ซ่อนอยู่ทั่วพื้นที่ ในราวปีพุทธศักราช 2561 กลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยหนึ่งได้ตัดสินใจสำรวจวัดแร้ง เพื่อเก็บข้อมูลทางประวัติศาสตร์ พวกเขาไม่ได้คาดคิดเลยว่า การเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล เมื่อเดินทางมาถึงวัดแร้ง ภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือประตูวัดเก่าแก่ ที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และร่องรอยของกาลเวลา ที่กัดกร่อนซากโครงสร้าง บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยความเงียบงัน มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ที่เรียงรายอยู่รอบๆ และเสียงนกกาบินวนเวียนขึ้นบนท้องฟ้าที่ตกใจจากการมาของกลุ่มนักศึกษา ทิวทัศน์ที่ปรากฏชวนให้เกิดความรู้สึกอึดอัด ตั้งแต่ก้าวแรกที่ย่างเท้าเข้าไปในบันทึกประวัติศาสตร์ วัดแร้งเคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญ แต่เหตุการณ์ในยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กลับเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งไปอย่างสิ้นเชิง วัดแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ประหารชีวิต และเสียประจานร่างของขุนวรวงศาธิราช และแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ศพของท่านถูกทิ้งไว้ให้แร้งกิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลาย และความอับอายที่ประวัติศาสตร์ไม่เคยลืม หลังเหตุการณ์นั้น วัดแร้งถูกปล่อยทิ้งร้าง ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้ เพราะเชื่อว่าพื้นที่แห่งนี้ถูกคำสาปจากวิญญาณที่โกรธแค้น เสียงกระซิบลึกลับในยามค่ำคืน เรื่องเล่าของเงาลางเลือนที่เคลื่อนไหวท่ามกลางความมืด และความหนาวเย็นที่ไม่อาจอธิบายได้ เป็นสิ่งที่ทำให้วัดแร้งกลายเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านต่างหลีกเลี่ยง เมื่อกลุ่มนักศึกษาก้าวลึกเข้าไป ในพื้นที่ของวัดแร้งบรรยากาศรอบตัวกลับยิ่งหนักอึ้ง เส้นทางเดินที่เต็มไปด้วยกิ่งไม้แห้ง และพื้นดินที่เปียกชื้นจากฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้ ยิ่งเพิ่มความรู้สึกกดดัน ด้านในของวัดเป็นซากอิฐและกำแพงที่แตกร้าว บางจุดมีรอยเผาไหม้ที่ไม่อาจระบุได้ว่าเกิดจากอะไร กลุ่มนักศึกษาเริ่มสำรวจส่วนต่างๆของวัด พวกเขาพบเจดีย์ที่พังทลาย และพระพุทธรูปโบราณที่ถูกทิ้งร้างมานาน บางองค์ชำรุดจนแทบไม่เหลือรูปลักษณ์เดิม พื้นที่ทั้งหมดเต็มไปด้วยต้นหญ้า ต้นไม้และเถาวัลย์ที่เลื้อยปกคลุม บางจุดมีคราบสีดำคล้ายคราบเลือดเก่า ที่ไม่สามารถลบเลือนได้ในช่วงเวลาที่นักศึกษากำลังบันทึกภาพ และเก็บข้อมูลอยู่ๆ ก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นในอากาศ เสียงนั้นฟังดูคล้ายเสียงผู้หญิงร้องไห้ มันมาจากทิศที่โบสถ์เก่าตั้งอยู่ แต่เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปสำรวจ กลับไม่พบสิ่งใดนอกจากความว่างเปล่า ความเงียบงันที่ตามมาทำให้พวกเขารู้สึกขนลุก แต่ทุกคนพยายามเก็บความกลัวไว้ และเดินสำรวจต่อ ในระหว่างที่พวกเขากำลังตรวจสอบ รูปปั้นพระพุทธรูปที่ชำรุด บางคนเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เงาบางอย่างปรากฏขึ้นที่มุมหนึ่งของโบสถ์ มันเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และเลือนหายไปในพริบตา ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไร หรือเกิดขึ้นได้อย่างไร ในประวัติศาสตร์ วัดแร้งถูกมองว่าเป็นสถานที่ที่สิงสถิตของวิญญาณที่ไม่สงบ โดยเฉพาะวิญญาณของแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ที่ถูกประหารอย่างไร้ความเมตตา เรื่องเล่าของชาวบ้านเล่าว่า เสียงกระซิบที่ได้ยินในวัดเป็นเสียงร้องขอความยุติธรรม วิญญาณของแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ไม่สามารถจากไปได้ เพราะยังคงติดอยู่ในวงจรแห่งความเศร้าและความคับแค้น นักศึกษาที่เข้ามาสำรวจ เริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล บางคนมีอาการปวดหัวหรือเวียนศีรษะ โดยไม่มีสาเหตุ ขณะที่บางคนเริ่มเห็นภาพหลอน หรือฝันร้ายในยามค่ำคืน ความหวาดกลัว เริ่มครอบงำพวกเขา แต่พวกเขายังคงมุ่งมั่นที่จะเก็บข้อมูลต่อไปในวันสุดท้ายของการสำรวจ กลุ่มนักศึกษาได้เข้าไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของบริเวณวัด ที่นั่นพวกเขาพบศาลเก่าแก่ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางเถาวัลย์และต้นไม้ที่หนาทึบ ศาลนั้นน่าจะถูกสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ บริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยบรรยากาศที่เงียบงัน และหนาวเยือก ทั้งๆที่เป็นเวลากลางวัน เมื่อพวกเขาสำรวจศาลนี้ต่อ พวกเขาพบรูปปั้นเก่าแก่ของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นตัวแทนของแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ รูปปั้นนี้มีรอยแตกร้าวและคราบสีดำที่ไม่มีใครอธิบายได้ว่ามาจากไหนหลังจากการสำรวจครั้งนี้ กลุ่มนักศึกษาทุกคนกลับมายังมหาวิทยาลัย พร้อมกับข้อมูลที่บันทึกไว้ แต่เหตุการณ์ที่พวกเขาพบเจอในวัดแร้งได้ทิ้งร่องรอยไว้ในจิตใจ บางคนเริ่มประสบกับฝันร้ายที่เกี่ยวข้องกับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ขณะที่บางคนเริ่มเห็นภาพหลอนในเวลากลางวัน พวกเขาตระหนักว่าการเข้ามายังวัดแร้งไม่เพียงแต่เป็นการสำรวจสถานที่รกร้าง แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่โลกแห่งคำสาปและพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้ วัดแร้งยังคงยืนหยัดอยู่ในเงาของอดีต และยังคงเป็นสถานที่ที่ชวนให้ผู้คนรู้สึกหวาดหวั่น ไม่ว่าจะเป็นเสียงกระซิบที่ไม่มีที่มา เงาที่ปรากฏในมุมมืด หรือความเงียบงันที่น่ากลัว ขอขอบคุณจากช่องนกฮูกเล่าเรื่องที่ช่วยกดปุ่ม Subscribe ปุ่มติดตาม และปุ่มกระดิ่ง ไว้เรามารับความบันเทิงกันต่อไปในคลิปหน้า